เนี่ยเนี่ยแกแกตึ้งมาเลยมาเลยมาเลย อยู่ปากต่างเลย
ฟังละ เร็ว มีมีไหมข้างหลังข้างหลังมีคน
ไปแล้วเปิดประตูไปแล้ว เข้าได้ไหมเปิดประตูไปแล้ว
ไม่ได้
ขออนุญาตนะลุงนะขออนุญาตตามห้องดูด้วย
อ๋อ
นี่เขาก็โดดออกข้างหลัง นี่มีข้างหลังมีช่อง
แต่ที่นู้นไปไม่ได้เลย
ฝั่งไหนฝั่งไป
นู้นไปต้องไปที่ตรงนู้นอย่างเดียว ที่ห้องจอด
ไม่มันมันมัน พอค่ะ
นี่แม่แม่มาดูห้องนี้ก่อน
เลยเลยไปที่ห้องเลยไปที่ห้อง เลยไปที่ห้อง
มามามา นี่นี่แม่มาดูอุปกรณ์เสพยา นี่ครับเต็มหมดเลยนี่อุปกรณ์เสพ
โค
น่าจะเป็นคนเสพนะอย่างน้อยเป็นคนเสพเลย
เอ๊ะเดี๋ยวมือไว้ท่าน
นี่อุปกรณ์เสพอุปกรณ์เสพยา
อ๋อ
มา
มาบังอยู่
อย่าเพิ่งมาอย่างไรนะไม่มีใครกล้าจับตอนนี้เนี่ยเขาจับนี้ต้องใส่ถุงมือ มีถุงไหมถุงถุงพลาสติก เอาล็อกถุงไว้ก็ได้
ป้าไม่ตั้งมาลูกแกน ป้าไม่กระตั้งไว้
กินกุ้งเลย
เพื่อนอะไรเดี๋ยวก่อน
เนี่ยนะอุปกรณ์อืม เล็กกุจับ
อ๋ออันป้าป้ามันป้าป้องกันตัวอยู่
เล็กกุจับ
ตาช่างผม
อ๋อตาช่าง
มีไอ้กันนะเดี๋ยวว่า
เราลืมระวังหลัง
อาทิตย์มงคล เจอของแล้วเจอของแล้ว
ขอของ
ดูดิ
นี่นะ
เดี๋ยวดูในกระเป๋าก่อนนะ
นี่ก็บอกนะ
อ่านี่แหละนี่น้ำแข็งเขาเรียกว่าน้ำแข็งไอ
อือหือ
เนี่ย เนี่ยไอ
อันนี้ไอนะคะเมย์อ๋ออันนี้อันนี้ไอเขาเรียกไอนะคะยาเป็นยาไอ
ที่เขาจังกับตาจังเนาะเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวนะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่น
นี่นี่นี่ไอ
โอ้ยมาตั้นส้มลง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไอ
ถึงนี่ในนี้นะ
อะไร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 
น่าจะเป็นยาบ้าค่ะ สันนิษฐานไปก่อนนะว่าเป็นยาบ้า
ทะเลทะเลใช่ไหม
เราสันนิษฐานไปก่อนนะคะ ว่าเป็นยาบ้าไหม
เอาเลยผมตีเลยนะนิดนึง อ่าเห็นไหมนะ
อ่า
อืมอันนั้นนะโหลนั่น
อืม
เนี่ยยาบ้า
เนี่ยแม่ ที่ว่าเราได้มากับเราเอ็ดคนนี้นะคะ ถึงกาทีว่าลูกบ่าวเมได้เนียนเขาก็กลัวความพิษ เขาก็เลยหนีไป
กินแบบได้หรืออะไรนะ
มันดูกี่เม็ดตรงนี้
โอ้ปันมาแล้ว
โอเคค่ะ
ยังเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอเคค่ะ
ลมหน้า